สนับสนุนโดย ยาสีฟันซอลปากเหม็นเป็นได้ทุก gen สตาร์ทเกลือซอลวันนี้ stop กลิ่นปาก ใช้เลยอย่ารอ ซอลเค็มแต่ดี
ยี่สิบ ปีแกรมมี่โกลด์รักเธอเพราะเจอเพลงนี้ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เรารู้จักตั๊กแตนชลดาจากเพลงนี้ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
ก็อยากดูแล ให้มากกว่านี้เหลือเกิน แต่กลัวจะเพลินจนเผลอทำเกินหน้าที่ ก็ถูกให้เป็นแค่คนรู้จักเลื่อนเป็นคนรักไม่ได้สักที จึงทำเท่าสิทธิ์ที่มี ยามเห็นเธอเป็นทุกข์ใจ ห่วงอยู่ไกลๆจะน่ายิ้มให้ ด้วยสายตา คอยเป็นธุระ ในเรื่องที่พอช่วยได้ ขอโทษบางคราวที่ต้องเหินห่างและมีบางครั้งที่เคยขัดใจ บางอย่างที่ขอมากไปเจ้าที่หัวใจ เขาห่วงแหน คนที่ไม่ใช่แฟน ทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ เหนื่อยก็รู้ เหงา ก็เข้าใจ แต่ไม่อาจให้ยืมอ้อมแขน คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ หน้าที่ตามฐานะใจ ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟนภาระในเขตอ้อมแขนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ ยอมอยู่ข้างใจ แต่ไม่ขอเป็นสำรอง ขออย่าได้มองความซื่อและแปลว่าง่าย เมื่อเราเจอกันข้างพรหมลิขิตก็อย่าใกล้ชิดมากเกินห้ามใจ ต้องเจียมตัวว่าเราคือใครแค่แอบรู้ใจ ไม่ใช่แฟน คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ เหนื่อยก็รู้ เหงา ก็เข้าใจ แต่ไม่อาจให้ยืมอ้อมแขน คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ หน้าที่ตามฐานะใจ ห้ามเดินก้าวล้ำเส้นแฟนภาระในเขตอ้อมแขนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ คนไม่ใช่แฟน ทำแทนไม่ได้
เมื่อสักครู่เป็นเพลงอะไรครับคุณทอมครับ
ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ เป็นเพลงที่แบบว่าแจ้งเกิดของพี่ตั๊กแตนชลดาเลย
อืม ครับผม
แล้วเราก็เอามาอยู่ในอัลบั้มนี่เลย รักเธอเพราะเจอเพลงนี้
นี่ไง
โอ้โห เพลงนี้แบบว่าหนูร้องได้นะ
ไหนร้องให้ฟังหน่อย
คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ นี่เลย
อื้อหือกลิ่นหอมแบบนี้ชัดเลย
มัน ยังไงคะ
ใกล้ไปนิดนึงแต่หอมมาก
ค่ะ
นี่คุณใช้ไปแปรงสีฟันซอลมาใช่ไหมครับ
โอ้ย ถูกต้อง
อือหือ หอมมากนะฮะ
ค่ะ
บอกแล้วนะครับว่าเจนนี้นะฮะรุ่นเราหรือว่ารุ่นไหนๆก็ใช้ยาสีฟันซอลกันแล้วนะฮะ
ถูกต้องนะคะ ถูกต้องแล้ว
เพราะว่าซอลเนี่ยเขาดีจริงๆนะฮะบอกเลยว่าเริ่มสตาร์ทใช้ซอลวันนี้นะครับ stop กลิ่นปากทันทีด้วยการดูแลช่องปากของคุณนะฮะซอลเกลือตัวจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ถูกต้องแล้วนะคะ
อืม
โอ้โห เลิศจริงๆเลย
ใช่นะฮะ
ใช้แล้วแบบ โอ้โห ลมปากหอมสดชื่นนะฮะ
อืม อืม
พูดกับใคร พูดกับใคร เราก็มั่นใจ
ถูกต้องครับเพราะว่าอย่างที่ทอมบอกนะฮะกลิ่นปากเป็นเรื่องสำคัญนะครับซอลมีคุณสมบัติของเกลือ
นะคะ ค่ะ
hypotonic salt นะครับที่สามารถกระจัดทุกกลิ่นปากได้
ค่ะ
รวมไปถึงมีฟลูออไรด์นะฮะและโคเอนไซม์ คิว เท็น นะครับทำให้ลมหายใจในหอมสดชื่นปากเราจะเย็น
ค่ะ
และสามารถมั่นใจคุยกับใครก็ได้นะครับ
ถูกต้องนะคะ
ใช่
บอกเลยว่าปกติเนี่ยทอมเนี่ยจะไม่แบบว่า พูดใกล้ๆไม่เคยค่ะ
ครับ
แต่ว่าวันนี้มั่นใจที่จะพูด เพราะว่าซอลเนี่ยบอกไว้เลยว่าตอนนี้ซอลเนี่ยเขามี สาม สูตรนะคะ
มีสูตรไหนบ้างครับ
ก็มีสูตรนี่เลยค่ะ Salt Fresh นะคะ เป็นสูตรที่แบบว่าสดชื่นค่ะ
ครับผม อืม
และต่อไปเลยนะคะ เป็น Salt Original ค่ะ เป็นสูตรเกลือนะฮะ
อืม
และอีกสูตรหนึ่งนะคะเป็นซอลฮาบุ เป็นสูตรที่แบบสมุนไพรค่ะ
อ่า
หนูนะครับแปรงทีนะ บีบทั้ง สามอันเลยค่ะ แล้วแปรงแปรงแปรงปากเลยค่ะ โอ้โห หอมค่ะ
จริงๆ
ค่ะ
บอกเลยคุณลองพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองครับท่านผู้ชมฮะ มีขายแล้วต่างตามห้างสรรพสินค้าใกล้บ้านคุณรวมไปถึงร้านค้าทั่วๆไปด้วยนะฮะ
ใช่แล้วนะคะ
บอกเลยว่าซอสเค็มแต่ดีเกลือตัวจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ
ถูกต้องแล้วนะคะ บอกไว้เลยนะฮะ และช่วงนี้เราอยู่กับนี่เลย
สนับสนุนโดย
ยาสีฟันซอลปากเหม็นเป็นได้ทุก gen สตาร์ทเกลือซอลวันนี้ stop กลิ่นปาก ใช้เลยอย่ารอ ซอลเค็มแต่ดี
อ้ายเขี่ยน้องทิม อีกหนึ่งซิงเกิลจากอัลบั้มมันม่วนแซบสอง ถือได้ว่าเป็นบทเพลงช้ำๆที่โดนใจคนฟัง ซึ่งวัดได้จากยอดวิวของ YouTube ในเวอร์ชัน lyric video ที่ได้รับการตอบรับจากคนฟังเกือบ หก ล้านวิว และจากกระแสการตอบรับที่ดีนี้ ก็เกิดกระแสการ cover เพลงนี้กันมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คลิป
เคียน้องทิมไอเคียน้องทิมเพราะปานขยะหัวใจ
และจากความชื่นชอบในตัวบทเพลงทำให้เกิดกระแสจากแฟนเพลงที่อยากชม เอ็ม วี นี้แบบเต็มๆ อ้ายเขี่ยน้องทิม
อ้ายบอกว่าบ่มีแฟน แล้วมาตั๋วน้องเฮ็ดหยัง ไม่หยังก็เฮ็ดจังซี่
คันเว้าบ่รู้เรื่อง ก็เลิกกันโลดเฮ้ย
บ่แม่นลูกฟุตบอลแต่น้องก็โดนเคลียร์ เคลียร์ออกจากทางใจของอ้ายกับเขา อ้ายเว้าอย่างบ่ลังเล ว่าจบแล้วฮักเขา บ่อยากเฮ็ดให้เขาเสียใจ กว่านี้ แล้วบ่คิดติว่าน้องเสียใจหลาย ตอนมาจีบใหม่ๆบอกแฟนบ่มี มาเฮ็ดให้วาดหวังไกล จนมอบใจหักล้น หลีก พอมาฮอดมื้อนี้ให้ไปตามทาง เคลียร์น้องทิมไอ้เคลียร์น้องทิมพอปานเคลียร์หัวใจ บ่มีค่าความหมายใดๆสิเจ็บปางตายก็สร้าง เคลียร์น้องทิมไอ้เคลียร์น้องทิมหมดความหมายอ้ายก็ตัดทุกอย่างเห็นน้องเป็นอีหยัง คือเหตุการณ์คักแท้ บ่แม่นลูกฟุตบอลแต่ใจน้องโดนขี้ เคลียร์ให้พ้นทางใจของอ้ายกับเขา เมื่อใจเสียหัวอ้ายแล้วหลบบ่พ้นต้องเศร้า ขอให้อ้ายกับเขาอยู่ดีมีแฮง เคลียร์น้องทิมไอ้เคลียร์น้องทิมพอปานเคลียร์หัวใจ บ่มีค่าความหมายใดๆสิเจ็บปางตายก็สร้าง เคลียร์น้องทิมไอ้เคลียร์น้องทิมหมดความหมายอ้ายก็ตัดทุกอย่างเห็นน้องเป็นอีหยัง คือเหตุการณ์คักแท้ บ่แม่นลูกฟุตบอลแต่ใจน้องโดนขี้ เคลียร์ให้พ้นทางใจของอ้ายกับเขา เมื่อใจเสียหัวอ้ายแล้วหลบบ่พ้นต้องเศร้า ขอให้อ้ายกับเขาอยู่ดีมีแฮง ขอให้อ้ายกับเขา อยู่ดีมี แฮง
มันม่วนแซบสองวันนี้ในรูปแบบซีดีและ ดี วี ดี มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ร้านซีดีชั้นนำทั่วประเทศ ดาวน์โหลดก่อนใครได้ที่ ดอกจัน หนึ่งสองสาม เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์
อืม กลับมาช่วงท้ายรายการแล้วนะฮะคุณทอมครับ
ใช่แล้วนะฮะ
วันนี้ก็ได้คุยกับน้องข้าวทิพย์เต็มอิ่มเลย
ใช่
นะครับ
นะ
ท้ายที่สุดนี้อยากให้น้องข้าวทิพย์นะฮะช่วยฝากผลงานสักนิดนึงอืม
ค่ะนะคะตอนนี้ก็นะคะเป็นเขาเรียกว่าโปรเจกต์พิเศษค่ะ ยี่สิบ ปี Grammy Gold นั่นเองนะคะสำหรับสิ้นปีหรือว่าท้ายปีนี้นะคะปลายปีนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่
อืม
อืม
นะคะก็ขอฝากไว้ด้วยค่ะช่วงนี้ข้าวทิพย์ก็กำลัง อยู่ในระหว่างการอัดเสียงนะคะเป็นเพลงที่เป็นพี่ชายรุ่นพี่ในค่ายสนุกมากๆยังไงก็ขอฝากติดตามด้วยนะค
ค่ะ อ๋อ
อืม
ะ
นี่คือนี่ไงโปรเจกต์ที่จะสลับกันร้องแต่เรายังไม่บอกว่าร้องของใคร
อ่า ใช่ ถูกต้อง
อืม
แต่เราเกิดแล้วนะ พี่ชาย เดาเองนะคะ
ไม่ใช่
อ่า
<laughs>
รับรองว่าสนุกแน่นอนเย็นนี้เจอได้ที่ไหนเย็นนี้เจอได้ที่ไหน
ค่ะที่แก่งกระเบานะคะจังหวัดมุกดาหารค่ะ
อืมครับผมโอ้โหสุดยอดมากๆนะฮะ
อืม แต่ว่าบอกไว้เลยว่ารายการของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพี่ไผ่พงศธรเต๋า
ค่ะ
อืม
ภูศิลป์เจมส์ชินกิจ ใครๆมาเนี่ย เราต้องทักทายด้วยกันกอดทุกคน เดี๋ยวจะหาว่าเออเอาศิลปินผู้หญิงมาแล้วไม่กอด
อืม
เดี๋ยวจะ อืม มันไม่ดีไง ต้องกอด
ไอ้เท่าแกคิดอะไรหรือเปล่าเนี่ย
อย่าพูดอย่างนั้น พูดมาสักขนาดนี้
อ่าเป็นคอนเซปต์เป็นคอนเซปต์
ต้องขอกอดก่อนนะคะนานๆเจอกัน
อ่า
ค่ะ
ทีนะฮะ แต่ว่า
ขอบคุณค่ะ
โปรเจกต์เนี้ยที่การกอดกันเนี่ย กอดกันแค่เราสองคน
ค่ะ
อืม
คนอื่นเขาจะไม่เกี่ยว
เออ
อ่า
เราเราเหมือนกันใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
น้องน้องข้าวทิพย์เดี๋ยวมีแอลกอฮอล์ให้เช็ดตัวได้นะฮะอยู่ด้านข้างนี้นะครับอ่าโอเคช่องทางการติดต่อเรานะฮะเป็นยังไงบ้าง
เออ <laughs> ค่ะนะคะทาง ไอ จีค่ะนะคะพิมพ์ข้าวทิพย์ธิดาดินนะคะแล้วก็
อืม
ค่ะ
search ค่ะแล้วก็ไปกด follow กันได้นะคะแล้วรวมถึงข้าวทิพย์ธิดาดินแฟนคลับเป็นเพจค่ะเพจ
ครับผม อืม
Facebook ค่ะ
อื
ใช่ฝากไว้ด้วยนะฮะโอเคมาประเด็นของเราดีกว่าคุณทอมนะฮะกับช่วงช่วงนี้ฮะช่วงมันชะเผื
ม ค่ะ มันชะเผื
อกนี่
อก
แจ๋วไหมฮะเรามีระเบียงบ้านด้วยนะฮะเลื่อนไป
<laughs> ก็คือช่วงนี้เดี๋ยวให้น้องเข้าที่มาอยู่ทำโทษกับเราเลย
ถูกต้อง
ค่ะ
นะฮะ
ประเด็นวันนี้ก็คือพี่นางศิริพรนะฮะวันสงกรานต์แบบนี้อยากจะสาดน้ำใคร
อ่า
ใช่
ระหว่างณเดชน์กับพี่เวีย
ถูกต้องนะ ถ้าเป็นฉันฉันก็เลือกไม่ถูก
อืม
เป็นฉันนะฉันเลือกสองคนเลย
อืม
คุณ เหมือนรู้ดีเลยนะเนี่ยคุณทอม
ก็ไม่รู้นี่ฉันเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของพี่นางเลยนะ
ฮะ อ่
อ่าพี่นางร
ฉัน
า
อเฉลยอยู่แล้วไปฟังกันดีกว่า
ค่ะ
เฉลยเลยนะคะว่าพี่นางอยากสาดน้ำใครมากที่สุดเอาเป็นว่าทั้งคุณเวียและคุณณเดชน์พี่นางอยากสาดทั้งสองคนค่ะ แล้วก็สงกรานต์ปีนี้พี่นางขออวยพร ให้แฟนๆทุกทุกท่านนะคะ ที่เดินทางเที่ยวสงกรานต์ขอให้มีความสุขชุ่มฉ่ำกับน้ำที่สาดมาสาดเบาๆนะคะ ความรักก็ขอให้เบาๆค่ะ ชื่นมื่นกันทั้งนั้นเลยไม่ว่าเป็นจังหวัดไหน อยู่ที่บ้านไหนอำเภอไหนก็ขอให้สนุกมีความสุขกับวันสงกรานต์สุขสันต์วันสงกรานต์ก็ระมัดระวังด้วยนะคะ รักทุกคนเลยค่ะ คิดถึงจุงเบย
โอ้โห นี่คุณเป็นลูกศิษย์ตัวจริงเสียงจริงเลยนะเนี่ย
อืม
ความจริงไม่ได้ใช่ลูกศิษย์ขนาดนั้นหรอกแต่ว่าฉันน่ะสัมภาษณ์เอง
ทำไม อ๋อ แม่
<laughs> มา
ก็ว่าไป
แล้วก็สัมภาษณ์เสร็จพี่นางก็บอกว่าสงสารน้องไม่อยากให้น้องโดนแกล้งทั้งสองคน
อืม ใช
อื่
แต่พี่นาง
ม
รู้น้อยไปนะคะว่าเราวัดกันที่คะแนนโหวต
เอ
อ่
ค่ะ
อ ใช่นะฮะ
า <laughs>
ซึ่งตอนนี้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเต็ม คุณผู้ชมทางบ้านโหวตกันมาเยอะแยะมากมายแล้ว
ค่ะ
ดูกราฟกันหน่อยไหมฮะ
ได้เลยค่ะ
ผู้ชนะคือ ทำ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  เสียใจด้วยนะคุณทอม
ฉันรู้แล้วแหละว่าฉันเนี่ยต้องแพ้ในวันนี้ เพราะว่าวันที่ฉันไปสัมภาษณ์พี่นางอ่ะ
อืม
พี่นางเขาดูหมอเก่ง เขาบอกว่าฉันต้อง
อ่า
อืม
แพ้ในวันนี้
อ๋อ
<laughs> แล้ววันนี้เดี๋ยวน้องข้าวทิพย์จะเป็นเกียรติลงโทษให้ด้วย
โอเคค่ะ
นะฮะ แต่
จริ
<laughs>
ว่าแน่นอนนะฮะ
งเหรอ
คนที่โหวตให้อุนมาเราก็มีผู้โชคดีที่สุ่มมาจากจาก Facebook น่าจะใช่นะฮะ เบอร์ขึ้นนี่เลยนะครับ ทางโทรศัพท์นะครับ
อ๋อวันนี้เป็นเบอร์
ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สาม จากจังหวัดพิษณุโลกนะฮะ
เย
อืม
ใช่นะฮะ
้
เอาล่ะฉันแพ้ต้องเลือกป้ายใช่ไหม
ครับ มีป้ายให้เลือก
เอาล่ะเอาล่ะ เอาล่ะ
ให้น้องข้าวทิพย์เลือกให้ดีกว่า
อ่า ให้น้องเขาทิปเลือกให้ดีกว่าอ่ะ
มีเผือกกับมันเอาอะไรดีครับ
เอาเอาเมื่อเช้ากินมันเอามันดีค่ะ
มัน
เลือกมันเลย
ค่ะ
ปัด ปะแป้้ง
ปะแป ง
นี
อืม
่
ตรงกับวันสงกรานต์เลยเกมของเรา
ใช่ การทำโทษง่ายๆ ปะแป้งก็คือเดี๋ยวเราจะมีแป้งมานะคะ แล้วก็ให้ปะแบบนี้ นี่แบบนี้เลย
แบบนี้เลยนะ
<laughs> อ่าโอเคนะฮะ วันนี้ขอบคุณมากๆ น้องข้าวทิพย์ธิดาดินนะครับ ที่มาร่วมสนุกกับรายการเราเป็นเกียรติ
ค่ะ
ใช่แล้ว
มากๆจริงๆนะฮะ
ค่ะ
นะฮะ
มีโอกาสวันหน้าฟ้าใหม่มาอีกนะ
ยินดีมากๆค่ะสนุกมากค่ะ
นะครับผมโอ้เดี๋ยวนะเมื่อกี้ปะแป้งขยะแขยงมือมากๆเลยนะฮะ
นี่ แกไม่น่าจะบ่นฉันน่าจะบ่นมากกว่า
อืม
อ่า
ประทานโทษโบท็อกไหลมาจมูกแล้วเนี่ย
<laughs> อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวก็วันนี้ไม่ว่าไงก็ตามแต่นะฮะ ไปเที่ยวสงกรานต์ที่ไหนระมัดระวังด้วยเดินทางปลอดภัยที่สำคัญเมาไม่ขับนะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
พรุ่งนี้ยังอยู่กับเราอยู่เราไม่หยุดไปไหนนะฮะ อยู่กับพี่ตั๊กวัชรากรกับรายการมันเผือกเผานะฮะ วัน
อืม
อืม
นี้เดี๋ยวผมเอาแป้งก่อนนะครับ
นะฮะ โอเค
อืมก่อนจากกันนี้ก่อนปะแป้งให้น้องข้าวทิพย์นะฮะอวยพรวันปีใหม่ปวงชนชาวไทยนิดหนึ่ง
โอเค ค่ะก็เอ่อเป็นวันพิเศษค่ะปีใหม่ของพี่น้องชาวไทยเนาะนะคะมีโอกาสก็อยากให้อ่าเดินทางไปอ่าขอพรนะคะรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ที่อยู่ที่บ้านนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลแก่เรานะคะรวมถึงนะคะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ระวังด้วยนะคะขอให้มีความสุขสนุกสนานกับปีใหม่ไทยของเราค่
อ
อ่
ะ
ืมโอเคนะฮะวันนี้เราสามคนหมดเวลาแล้วนะฮะ
า
ค่ะ
ใช่
ลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสั
บ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
จัดเลยครับน้องข้าวทิพย์ครับ
ขอบคุณนะคะ
เย
อ่
ขอบคุณสำหรับวันนี้ที่มาร่ว
้
า
มรายการของเรา เรารักมากๆเลยนะคะน้องข้าวทิพย์เรา
เป็นยังไงนะคะ ขอโทษนะคะ
เรารักกัน
เออ
อุดอุดอุย
อ่า
เอาเลยเอาเลยไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจ
อุ๊ย เดี๋ยว
รู้สึกเหมือนโบท็อกจะแตกตัวแล้วล่ะ
อ่าสงกรานต์สงกรานต์อ่ะเราเข้าเที่ยวอีกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณทอมไม่รัก
ค่ะ อุ้ยดูในกล้องสิ
เออ
ซื้อมาจากไหนอะแป้งเนี้ย
ซื้อมาจากนี่แหละ
อุดหลุมสิวดีจังเลยอ่ะ
อุ้ยแป๊บนึงนะเชือกรองเท้าหลุด
หลุดเหรอ
อ่ะมัดละ
โอ้
เหมือนมันติดลิ้นตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันติดลิ้นหรือเปล่าเนี่ย
อ่า
ติดไหม
ไม่ติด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 
ไม่ติดนะ
ไหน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 
ตรงเนี้ย
ไม่
น้องที่มานี่ก่อนมานี่ก่อนค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
โอเคไหมสวัสดีปีใหม่ค่ะ
เมามันติดเหงือก เมาเผือกติดปาก
ถ้ารักผู้ชายแล้วเจอตุ๊ด หันมารักเบนนพรุตดีกว่านะครับ อ่าจากเบนคอมพิวเตอร์กราฟิก